กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับรายการเม้าท์มันส์คันปากนะคุณผู้ชมนะฮะข่าวต่อไปฮะ
ครับ เรื่องของคุณจั๊กจั่นออกมาเคลียร์เพราะว่าก็ออกหลายรายการเหมือนกันแต่ว่าเหมือนจะยอมปิดกับมหากาพย์โลกใบที่2และที่รายการแฉนะครับเพราะว่าเปิดปากพูดทั้งหมดเรื่องของคุณนกเรื่องของเพื่อนของอะไรว่ามีคุณตาลจริงหรือเปล่าจะฟ้องหรือเปล่าเคลียร์หมดทุกเรื่องเลยนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสาวจั๊กจั่นมีการเปิดใจหลังจบมหากาพย์ดราม่าโลกใบที่2เรื่องของคุณนก อุษณีย์และก็เพื่อนอีกคนหนึ่งคือคุณเกตการกล้าวนะฮะกรณีการดักรอเพื่อเปิดคลิปเสียงให้ฟังในรถตู้เขาบอกว่ารวบเลยนะพอคุณจั๊กจั่นมาปุ๊บสองคนนี้รวบขึ้นรถตู้แล้วก็ไปฟังคลิปเสียง
ฮะ เออ เออ เออ
พอคุณจั๊กจั่นฟังปุ๊บเขาก็อุ้ยก็จำเสียงได้ดิว่าเสียงนั้นเป็นอดีตผู้จัดการ
เออ
กับแฟนคลับอีกคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ที่รู้จักกันและเจอหน้ากันบ่อย
อ๋อ เออ
ก็เลยมั่นใจว่าอีคลิปเสียงนั้นน่ะปลอมแน่นอนแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรก็ฟังไปโดยหลังจากทุกอย่างมันคลี่คลายลงเนี่ยคุณนกก็ออกมาพูดคุยแล้วก็เคลียร์กับคุณจั๊กจั่นจริงๆซึ่งคุณนกบอกว่าขอโทษที่ลงโพสต์ไปตอนนั้น
อืมอืมอืม เออ อ่า เออ
ก็ไม่ต้องการที่จะแตกหักกับเพื่อนอย่างคุณจั๊กจั่นนะฮะเพียงแค่ต้องการให้คนที่ชื่อตาลเนี่ยออกมาจริงๆ
ฮะ ฮะ
คราวนี้นะครับจากนั้นเองเนี่ยคุณจั๊กจั่นก็ถามกลับไปว่านะตอนนั้นโทรมาเคลียร์กันเลยนะว่า
ฮะ ฮะ
ยังเชื่อเหรอว่าคนที่ชื่อตาลเนี่ยมีตัวตนอยู่จริง
ฮะ
ด้านคุณนกก็ตอบแบบนี้เลยบอกว่าขอโทษนะที่เชื่อไม่เหมือนกับจั๊กจั่น
เออ
นั่นแปลว่ายังเชื่ออยู่ซึ่งคุณจั๊กจั่นก็ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกโอ๊ยงงมากเลยทำไมเพื่อนคิดแบบนี้
ฮะ
ถึงถามกลับไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนกเคยเตือนสติคุณจั๊กจั่นตลอดบอกว่าเวลาฟังอะไรจากผู้จัดการหรือว่าคุณอาบีเนี่ย
เออ
ให้หารสองนะ
เออ
แล้วทำไมตัวเองถึงแบบว่า
เชื่อ รู้ไหมว่าทำไมพี่เต๋ารู้มาแล้ว
แบบ เดี๋ยวเราว่างคุณแม่เดี๋ยวขอ
อ้าวฉันรู้มาแล้วว่าทำไมนกถึงต้องยอมเชื่อ
หลอกคุณแม่ นี่ที่เขียนอันนี้คุณแม่เขียนอันนี้เขียนอันนี้
โอ้ย ท่านตัวปากกาพิกลพิการ
<laughs> โอเคไม่อ่าน
เดี๋ยวห้ามอ่านนะ ห้ามอ่านใครโทรมาผู้ชายโทรมาแล้วเนี่ย
นะครับ <laughs> โอเคครับนั่นแหละครับก็เป็นบอกว่าความเหมือนว่าขอโทษที่เชื่อไม่เหมือนกันนะฮะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนกก็เคยเตือนจั๊กจั่นอย่างที่บอกไปนะครับได้คุณนกก็ตอบกลับว่าขอโทษนั่นแหละครับแล้วก็เหมือนว่าไม่รู้ว่าหวังดีหรือว่าอะไรนะฮะ
เออ อืม ฮะ อืมนะฮะ
นั่นแหละครับออกมาพูดหมดเลย
แล้วสรุปจะฟ้องนกไหม
เรื่องของการฟ้อง
เออ
คราวนี้หลายคนสงสัยคุณจั๊กจั่นพูดว่าเอ๊ะใครพูดว่าจะฟ้องสื่อในเขียนเพราะว่าตัวจั๊กจั่นเองยังไม่รู้เลยจ้ะว่าจะฟ้องแต
เออ เออเออจะฟ้องก็ไม่ได้หมายความฟ้องนี่คะจะฟ้องคือจะฟ้องคือการรวบรวมหลักฐาน
่คุณจั๊กจั่นทิ้งท้ายในรายการแฉ
แต่เขาไปกับทนายไม่ใช่เหรอเออทนายนิด้านี่เออ
ใช่ เพราะเขาทิ้งท้ายแบบนี้ว่า
ว่า
ถ้าจะมีการฟ้องร้องจริงต้องไปทางฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวคุณเคฟ้อง
เออ
ผัวเมียคนเดียวกันไหมแม่
ผัวเมียก็คือบุคคลคนเดียวกัน
เออคราวนี้
ทำธุรกรรมเหมือนกัน
นั่นแหละ
อืม
อันนี้ก็เลยไม่ confirm แล้วกันว่าคุณจั๊กจั่นจะฟ้องไม่ฟ้องแต่ว่าทนายนิด้า
ฮะ ฮะ อืม
เขาจะเอาเรื่องใช่ไหมแม่เพราะว่าไปพาดพิง
พาดพิงถึงทนายนิด้าใช่ทนายนิด้า
หมิ่นประมาทถึงเขาใช่ไหมโอเคครับ
ทนายนิด้าว่าไงบอกไหม
ก็ไม่ได้พูดเพราะทนายนิด้าไม่ได้ไปแม่ไม่ได้เข้าในรายการ
อ้าว แล้วชุดดำที่นั่งอยู่ใครอ่ะ
คุณอ้ำนันทิยาที่โดนแฝงตัวเป็นตาล
อ้ำไหนอ่ะ อ๋อเหรออ๋อ
ใช
อ๋อ
่ ทนายนิด้าไม่รู้ว่าวันนั้นไปรายการหรือเปล่า
แต่จันเขาปรึกษาทนายนิด้านี่
ใช่ครับ
เขาปรึกษาทนายนิด้าว่าเขากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่เกี่ยวกับนก
อืมอืมอ่าละครับอย่างที่คุณจั๊กจั่นทิ้งท้ายว่าถ้ามีการฟ้องร้องจริงก็ต้องเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวคุณเค
นะฮะ
ถ้าจะเป็นคนฟ้องร้องนะแต่ถ้าคุณจั๊กจั่นบอกว่าไม่รู้จะฟ้องหรือเปล่า
อืม ฮะ ไม่รู้จะฟ้องหรือเปล่า
ทิ้งท้ายแบบนี้
แต่กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่
<laughs> นั่นแหละนะครับ
งงๆนะคะ
ประมาณนั้นครับ
อ่ะข่าวต่อไปค่ะ
มาดูเรื่องของคุณเกตการก้าวบ้างครับไปคอมเมนต์ว่าที่แฟนเก่าอย่างคุณก้องการุณนะครับที่เหมือนจะเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่หรือเปล่านี่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแต่2คนนี้นะครับอย่างไฮโซหนุ่มหล่อก้องการุณเนี่ยกับคุณเกตการก้าวนางเอกสาวสุดสวยของเราก็มีโมเมนต์ดีๆเป็นมิตรภาพหลังเลิกที่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะครับ
ฮะ ฮะ
อย่างภาพล่าสุดเลยคุณผู้ชมไปดูกันหลังจากที่หนุ่มก้องการุณเนี่ยโพสต์ภาพครอบครัวฉลองวันเกิดลูกพี่ลูกน้องลง Instargram
ฮะ
งานนี้ครับทำเอาหลายคนอดโฟกัสไปที่สาวสวยไฮโซที่ยืนข้างๆก้องการุณไม่ได้เลยจริงๆ
ค่ะ
หรือนี่จะเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่นะขณะแฟนเก่าอย่างเกรซกาญจน์เกล้ายังบอกว่างานวันเกิดหรือว่างานเปิดตัวกันแน่
ฮะ เออ
ไม่ต้องรอรุ้นใช่ไหมคุณแม่
ใช่ก้องการุณนี่เขาก็มีข่าวกับ นางเอกในวงการบันเทิงหลายคนนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนก็แตงโมภัทรธิดาเป็นแฟนกัน
อืม ครับ
ก่อนแตงโมจำไม่ได้
ก็มีหลายคนใช่
ไม่แต่ก่อนแตงโมรู้สึกว่าจะเป็นไฮโซ
อืม
ไม่แน่ใจ
นอกวงการใช่ไหมคุณแม่นอกวงการไปเลยดังเลย
ไฮโซดังนั่นแหละไฮโซดังไฮโซดัง
อ่า
จำไม่ได้ว่าคนนั้นชื่ออะไรไม่แน่ใจพี่ดวงก็บอกไม่แน่ใจ
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็มาที่เกรซการเก้าแล้วสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ไฮโซเนี่ยไฮโซ ก้องการุณเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นทายาทเจ้าของซีคอนเนาะ ซอสติกุลนะ ซีคอนสแควร์รู้จักป่ะเคยเดินป่ะ
ซีคอน
ห้างซีคอนน่ะ
ตรงพระรามตรงไอ้นี่ไหมแม่
อืม
ตรงพระรามเก้าไหมอะจำไม่ได้
เอา นั่นมันเดอะนายไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมไม่แน่ใจจำชื่อห้างไม่ได้อะ
ห้างซีคอนสแควร์ตรงศรีนครินทร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อศรีนครินทร์ขอโทษขอโทษครับคุณผู้ชมศรีนครินทร์
เดอะนายวะ
พระรามเก้างงเลย
เออ
ศรีนครินทร์
นะรู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะรู้สึกจะเป็นก้องการุณนะถ้าจำผิดขออภัยนะฮะ
เออ ครับ
นั่นแหละครับเป็นทายาทแล้วก็ เนื้อหอมเป็นหนุ่มค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็แต่งตัว แต่งตัวค่อนข้างที่จะแหวกแนวไม่เหมือนไฮโซทั่วไปที่จะต้องใส่สูทผูกไทแต่ก้องกรุณนี่ก็แต่งตัวเท่เลยนะฮะ
อืม
แล้วก็มีสาวๆในวงการบันเทิงโดยเฉพาะนางเอกเนี่ยก็เคยตกเป็นข่าวกับก้องกรุณหลายคน
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็จะเอาไฮโซด้วยกัน
อืม
นะฮะ นานๆก็จะหลุดมาถึงนางเอกแต่ว่าส่วนใหญ่นางเอกก็ได้ไปหลายคนเหมือนกันนางเอกดังๆก็ได้แฟนเป็นไฮโซหลายคนแต่ก็ต้องระวังนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับก้องนะคะระวังนะคะไฮโซบางคนเนี่ยก็เป็นระบบกงสีนะคะ
อืม ครับ ที่เราเห็นกันอยู่ อืม
<laughs> เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจ
ระบบกงสีเงินเดือนประมาณ 4-5 หมื่น
ส่วนรวมอืม
แล้วก็จะเอาอะไรก็ไปเอาที่ออกจากที่บ้านแต่กินเงินเดือนพ่อกับแม่แต่ว่านามสกุลใหญ่
อืม อืม อืม
นะคะ
ก็คือ
ถ้าเกิดหรือว่ามี
ถ้าได้ไปก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกไหมล่ะแม่
ถ้าได้ก็ต้องก็เหนื่อยนิดนึงเพราะก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิม
ถ้าเหนื่อย ใช่
นะฮะน้องถ้าเกิดสมมติว่ามีไฮโซระบบกงสีมาจีบหนูเนี่ยหนูจะว่ายังไงไปเลยใช่ไหม
ครับ ไปเลย ไปเลยยอมเหนื่อยถ้าเรา
ยอมเหนื่อยใช่ไหม
ยอมเหนื่อย
ตื่นแต่เช้าที่จะไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอาม่าอากงใช่ไหม
ที่นอนติดเตียงอยู่
นอนติดเตียงอยู่แล้วก็ต้องไปเป็นขี้ข้าแม่เขาไหวไหม
เออโดนจิกหัวด่า
ตื่นแต่ตี 4นะ
เออไม่รู้ว่าเป็นแบบว่า
แล้วพอตอนกลางคืนก็ต้องรอให้อาม่าอากงหลับก่อนแล้วถึงจะเข้าไปได้นอนได้
ใช่ เออ
หนูจะได้สมบัติต่อเมื่ออาม่าอากงตายเท่านั้น
อืมระบบกงสีของจริงนะฮะ
นะแล้วได้เงินเดือนเดือนละ 15,000
โห น้อยไปคุณแม่
เพื่อนฉันโดนมาแล้ว
เป็นแฟนไฮโซอะนะ
เป็นแต่งงานกับไฮโซเลยนามสกุลใหญ่ด้วย
รวยแบบ
โอ้ยใครๆก็รู้จักทั้งประเทศเพื่อนฉันโดนมาแล้ว
เงินเดือน
อะไรนะ
ได้เงินเดือน
ไม่กี่หมื่นแล้วก็พ่อเขามีเมียตั้ง
เออ
5-6 คน
เออ
ลูกชายก็มีเมียไม่รู้เท่าไหร่แต่เพื่อนฉันเป็นเมียแรก
เออ
แล้วมีลูกแล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนฉันก็เป็นดาราดังนั่นแหละแล้วเสร็จทีนี้เนี่ย
อุ้ยเป็นดาราด้วย
เวลาจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องทำบิลเบิกกับเมียคนที่สอง
ครับ
เพราะเมียคนแรกเขาไม่ยุ่งต้องทำ
อืมอืม
บิลเบิกกับเมียคนที่สอง
อืม
สมมุติว่าจะซื้ออะไรนะจะซื้อผ้าอ้อมก็ต้องทำบิลเบิก
อืม อืม
จะซื้ออะไรก็ต้องทำบิลเบิกวันดีคืนดีผัวก็
อืม
มาขอเอาที่ดินของตัวเองไปจำนอง
อืม อุ้ย อ้าวก็รู้ว่ารวยไงแม่
ใช่ไง
แล้วไปจำนองทำไมอ่ะ
เอาไปจำนองแล้วก็ไม่ใช้เงินคืน
เอ้า
นั่นแหละนามสกุลใหญ่ด้วยอุ้ยดังนามสกุลเนี้ย
เออ
นามสกุลนี้ดังมากรู้จักหมดทั้งประเทศ
พูดไปแล้วรู้จักหมด อืมแล้วคนนั้นเป็นดาราใช่ไหมที่แม่บอกเป็นเพื่อนแม่ใช่ไหมเป็นดารา
เพื่อนเป็นแม่เป็นดาราเป็นดาราดังดังเลย
อ๋อ อู้ดังด้วยโอ้โห
ดังด้วย สามีนามสกุลใหญ่ทุกคนต้องรู้ว่าอีนี่ตกถังข้าวสารแน่นอนเพราะเพื่อนที่ฉันนี่โอ้ฐานะทางบ้านเขาก็ดี
เออ
แต่งงานกันพ่อแม่โอเค
ครับ
ตอนแต่งงานนี่มีอดีตนายกรัฐมนตรีไปที่งานด้วย
โอ้โห
ฉันอยู่ในงานด้วย
เออ ดูยิ่งใหญ่
แต่ว่าพอไปอยู่จริงๆมันไม่ใช่ต้องทำมาหากิน
อืม อืม
แล้วก็เวลาจะเบิกเงินก็ต้องเบิกกับเมียคนที่สองที่สาม
อืม
ซื้ออะไรก็แล้วแต่ต้องมีบิล
อื
ไปเบิกเงิน
ครับ
ถ้าไม่เบิกไม่ได้ไม่จ่าย
โอ้โห
เออนะฮะ
นี่แหละคือระบบกงสี
กงจี
ของจริงนะฮะไม่ได้ตกถังข้าวสารเลยนะฮะ
นะฮะ นะฮะตกถังขี้นะคะอ่ะมีอะไรต่อไหม
<laughs> ขอทิ้งท้ายแล้วกันในเบรกนี้นะครับป้าตือพร้อมให้โอกาสคุณเควินเมื่อวานนี้ที่เราพูดคุยกันเพราะว่าป้าตือเนี่ยเป็นคนที่ชักชวนเข้ามาในวงการแล้วก็ทำให้คุณเควินได้
อ๋อพระตือไม่ได้อยู่ในรถด้วยใช่ไหม
ไม่ได้อยู่
ตอนที่ไปแคสงานพระตือไม่ได้อยู่ในรถนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่นะครับป้าตือก็บอกว่านั่นแหละถ้ากลับตัวเป็นคนดีแล้วส่วนตัวก็พร้อมที่จะ
เออ
support หนุ่มเควินครับหากออกมาแล้วปฏิบัติตัวเป็นคนดีเพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้โอกาสได้เสมอนะครับเห็นได้จากตัวอย่างที่มีอยู่ทั่วไปเพียงแค่ต้องยอมรับมันให้ได้แล้วก็เอามาเป็นบทเรียนนะครับเดินหน้าเริ่มต้นใหม่นะฮะเชื่อว่าสิ่งดีๆรออยู่และเชื่อว่าแบบนี้ว่าหนุ่มเควินเองจะคิดเช่นนี้เช่นเดียวกันเหมือนกับป้าตือรู้ว่าตัวเองจะตั้งต้นจุดไหนและออกมาเป็นเด็กดีได้อย่างแน่นอนพร้อม support นะฮะ
อืม อืม เออฉันว่า เจ้าหนี้อีออนโทรหาเธอแน่เลยเนี่ยโทรไม่หยุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องรับสายกันปิดเบรกกันก่อนคุณแม่
อ่ะ เดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าคุณผู้ชมนะยังมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ